สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับครูบอยเช่นเดิมนะครับ ในรายวิชาการงานอาชีพนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในเรื่องของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะครับ การเลือกใช้เสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าที่เราสวมใส่เป็นประจำนะครับ นอกจากจะใช้ประโยชน์เพื่อปกปิดร่างกายแล้วนะครับ ยังทำให้ร่างกายอบอุ่นนะครับ และยังมีส่วนช่วยส่งเสริมบุคลิกภาพของคนใส่นะครับ ให้ดูดีขึ้นนะครับ การเลือกใส่เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับโอกาสต่างๆนะครับ จะทำให้ผู้สวมใส่ดูมีสง่านะครับ และเป็นการแสดงถึงการมีมารยาททางสังคมด้วยนะครับ การเลือกใช้เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับสภาพอากาศนะครับ การเลือกใช้เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับสภาพอากาศนะครับ นักเรียนก็ เรามาดูต่อนะครับว่า ในประเทศไทยของเราเนี่ยครับมีทั้งหมด 3 ฤดูนะครับ ก็คือฤดูร้อน ฤดูฝน แล้วก็ฤดูหนาวนะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกใช้เสื้อผ้าต่างๆนะครับ เราต้องเลือกใช้เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับสภาพอากาศ ในขณะนั้นนะครับ เพื่อทำให้ร่างกายของเรานะครับ อบอุ่นนะครับ แล้วก็ ช่วยปกป้องร่างกายของเรานะครับ ให้ห่างไกลจากโรคภัยได้ด้วยนะครับ อากาศร้อนนะครับ เรานะครับควรสวมเสื้อผ้านะครับ เนื้อบางนะครับ ที่ตัดเย็บด้วยผ้าฝ้ายนะครับ เพราะว่าผ้าฝ้ายเนี่ยจะมีคุณสมบัติที่ซึมซับเหงื่อและระบายความร้อนได้ดีนะครับ แต่เมื่อเราอยู่ในบ้านนะครับ เราก็ควรที่จะสวมใส่เสื้อผ้าที่ใส่สบายนะครับ เช่นเสื้อยืดกางเกงขาสั้นนะครับ กางเกงบอลอะไรเงี้ยครับ ใส่เสื้อผ้าให้มันสบายๆนะครับ เมื่อเราอยู่ในบ้านของเรานะครับ สีของเสื้อผ้าที่เราควรเลือกใส่ใน อากาศร้อนนะครับ ควรเลือกที่จะเป็นสีอ่อนนะ พวกสีฟ้า นะครับ ประเภทนี้นะครับ เพราะว่าจะทำให้ ถ้าเราใส่สีทึบๆเนี่ย มันจะดูดแสง ความร้อนจากพระอาทิตย์นะครับทำให้เราร้อนยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราเลือกใช้เสื้อผ้าสีอ่อนๆนะครับ มันจะทำให้ ผู้ที่สวมใส่เนี่ยรู้สึกเย็นสบายนะครับ มาฤดูฝนนะครับ ถ้าฝนตกเราควรสวมใส่เสื้อหรือชุดกันฝนนะครับ หรือกางร่มเพื่อไม่ให้เราเปียกฝนนะครับ นอกจากนี้แล้วถ้าเสื้อที่สวมใส่เราของเราเนี่ยเปียกฝนแล้วเราต้องรีบเปลี่ยนทันทีนะครับ เพื่อป้องกันโรคไข้หวัดนะครับ มาถึง อากาศหนาวกันบ้างนะครับ อากาศหนาวนะครับอากาศหนาว เราควรสวมใส่เสื้อผ้า เนื้อหนานะครับ รูปแบบควรเป็นเสื้อแขนยาว กางเกงขายาว ถ้าอากาศเย็นมากควรสวมถุงมือถุงเท้า หรือหมวกไหมพรมนะครับ เพื่อให้ร่างกายของเราอบอุ่นมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือในฤดูหนาวนะครับ ต่อไปนะครับ การเลือก ใช้เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับโอกาสต่างๆนะครับ นอกจากเราจะต้องใส่เสื้อให้เหมาะสมกับสภาพอากาศแล้ว เราจะต้องเลือกใส่เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับโอกาสต่างๆนะครับ เช่นถ้าเราอยู่บ้านนะครับ เราก็แต่งตัวสบายๆได้นะครับ ใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้น หรือใครจะใส่กางเกงวอร์มก็ได้นะครับ แต่ถ้าเรามาโรงเรียนแล้วนะครับ เราก็ต้องแต่งชุดนักเรียนนะครับ หรือถ้าเราไปเล่นกีฬา เราก็ต้องแต่งชุดกีฬานะครับ เสื้อ กีฬากางเกงกีฬาครับ เพื่อให้สะดวกแก่การเล่นกีฬานะครับ หรือไปเที่ยว ไปเที่ยวเราก็ต้องดูสถานที่ที่เราไปเที่ยวนะครับ เราก็ต้องแต่งตัวให้เข้ากับสถานที่ที่เราไปเที่ยวนะครับ ให้ เช่นเราไปเที่ยว ทะเลนะครับ เราก็ต้องแต่งตัวให้เหมาะสมให้เข้ากับ การที่เราจะไปเที่ยวทะเลนะครับ เพราะฉะนั้นการแต่งตัวไปเที่ยวเราต้องเลือกดูสถานที่ที่เราจะไปเที่ยวด้วยครับ ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหน เราก็ต้องเลือกแต่งกายให้เหมาะสม แล้วก็ให้เกียรติสถานที่ที่เราไปเที่ยวด้วยนะครับ ถ้านอนอยู่บ้านก็ต้องแต่งชุดนอนนะครับ สบายๆ เสื้อ บางๆนะครับ กางเกงนะครับ เพื่อเวลานอนเราจะได้ไม่อึดอัดนะครับ แต่ถ้าเราไปวัดหรือศาสนสถานต่างๆ เราก็ต้องแต่งกายให้เกียรติสถานที่ หรือวัดของเราด้วยนะครับ เราก็ต้องแต่ง ใส่ชุด นะครับ ที่มีความสุภาพนะครับ อาจจะไม่ต้องเป็นชุดปฏิบัติธรรมก็ได้ แต่จะต้องเป็นกางเกงขายาวนะครับ หรือผู้หญิงก็ต้องสวมใส่กระโปรงที่คลุมเข่าลงมานะครับ เสื้อก็มีความรัดกุมนะครับ ไปงานรื่นเริงสังสรรค์และงานมงคลต่างๆ อันนี้ก็ต้องดูด้วยนะครับ ว่างานที่เราไปเนี่ย เป็นอย่างไร นะครับ เราก็ต้องแต่งตัวให้เหมาะสมกับงาน เช่นเราไป งานแต่งนะครับ งานแต่งเขามีธีมสีอะไร เราก็ต้องแต่งตัวให้เข้ากับงานของเขานะครับ ไปงานศพ เราก็ต้องแต่งตัว ด้วยโทนสีขาวดำนะครับ เพื่อเป็นการไว้อาลัยนะครับ ให้แก่คนที่เสียชีวิตนะครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับครูบอยมีการบ้านให้นักเรียนนะครับ โดยครูจะให้นักเรียนถ่ายคลิปวิดีโอการแต่งตัวของนักเรียนนะครับ ในการไปสถานที่ต่างๆนะครับ ตามที่นักเรียนอยากจะไปนะครับ เช่น ถ้านักเรียนจะไปวัดนักเรียนจะแต่งตัวอย่างไรนะครับ หรือนักเรียนจะไปเที่ยวทะเล นักเรียนจะแต่งตัวยังไงครับ เดี๋ยวครูมีคลิปวิดีโอนะครับเป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูนะครับ ในการถ่ายคลิปวิดีโอส่งงานครูนะครับ เดี๋ยวเราพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ สวัสดีนักเรียนนะครับ วันนี้นะครับครูบอยจะแต่งตัวไปโรงเรียนนะครับ เพื่อไปประชุมนะครับ ใส่ด้วยเสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีเทานะครับ แล้วก็กางเกงสแล็กขายาวสีดำเพื่อความเรียบร้อยนะครับ เราก็นุ่งทับด้วยนะครับ แล้วก็เสริมด้วยสูทนะครับ สีดำเพื่อความเนียบและความเรียบร้อยของเราครับ นี่เป็นไงครับ สูทใส่สูทติดกระดุม 1 เม็ดนะครับ แล้วเราก็พร้อมไปโรงเรียนแล้วครับสำหรับนักเรียนนะครับ จะแต่งตัวไปไหนแต่งตัวยังไงครูรอดูอยู่นะครับ อย่าลืมส่งคลิปมานะครับ นักเรียนครับ สำหรับการส่งงานคลิปวิดีโอของครูนะครับ ครูจะให้นักเรียนนะครับ โพสต์คลิปลงในกลุ่มไลน์ส่งงานครูบอยป .3 นะครับ ในคลิปของนักเรียนนักเรียนจะต้องแนะนำตัวนะครับ 1. ชื่ออะไร นามสกุลอะไร 2. เลขที่อะไร 3. อยู่ห้องอะไรนะครับ นักเรียนจะต้องแนะนำตัวนะครับ บอกชื่อนามสกุล ชั้น ห้องเลขที่ของนักเรียนให้ชัดเจนนะครับ เวลาแนะนำตัวนักเรียนจะต้องแนะนำตัวด้วยเสียงที่ดังฟังชัดนะครับ แล้วก็พูดช้าๆไม่ต้องรีบนะครับ นักเรียน เสร็จแล้วแนะนำตัวเสร็จแล้วก็แนะนำการแต่งตัวของนักเรียนได้เลยครับ ถ่ายคลิปเสร็จแล้วนะครับ ส่งคลิปไว้ในกลุ่มไลน์ส่งงานครูบอยนะครับ เดี๋ยวครูจะเชิญให้นักเรียนเข้ากลุ่มส่งงานครูบอยป .3 ทุกคนนะครับ เมื่อเข้ากลุ่มแล้วก็โพสต์คลิปส่งงานได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ